สวัสดีครับผมบอยครับที่ปรึกษาการขายรถยนต์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ฟอร์ดสาขาพระประแดงนะครับวันนี้นะครับบอยนำรถยนต์ Ranger นะครับรุ่นสปอร์ตนะครับแบบมีแพ็กเกจนะครับมารีวิวให้ลูกค้าชมกันนะครับตัวสปอร์ตมีแพ็กเกจเนี่ยราคาขายอยู่ที่หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พันบาทนะครับตอนนี้รถเหลือน้อยมากๆแล้วทีเดียวนะครับถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยต้องรีบสั่งจองกับบอยเลยทีเดียวนะครับเพราะว่ารถนั้นไม่ผลิตแล้วนะครับแต่บอยยังหาให้ลูกค้าได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวมาชมกันว่าคันนี้ครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วยแล้วก็ออปชั่นของตัวสปอร์ตแพ็กเกจนั้นมีอะไรบ้างนะครับเชิญรับชมครับ เริ่มจากด้านหน้านะครับตัว นี้นะครับเราทำการเปลี่ยนชุดหน้าใหม่นะครับเป็นชุดหน้าเอ่อ Raptor นะครับกระจังหน้าจะเป็น เอฟ โอ อาร์ ดี นะครับสีเทาเอ่อสีดำนะครับสีดำด้านนะแล้วก็พร้อมกับไฟ แอล อี ดี สีขาวแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวของชุด กันชนนะครับก็ทำเป็นของ Raptor เลยครับทำสีเดียวตัวรถนะครับแล้วก็ข้างล่างเนี่ยจะทำเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับแบบนี้เลยนะเรียกว่าหล่อมากๆเลยนะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างกันต่อนะครับด้านข้างเนี่ยคิ้วล้อเนี่ยจะเป็นคิ้วล้อที่มากับชุดแต่งของ Raptor นะครับ อ่าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ตัวของไฟหน้าเนี่ยไปทำการใส่ในส่วนของครอบไฟหน้าให้นะครับตัวสปอร์ตแบบมีแพ็กเกจเนี่ยต้องบอกว่าลูกค้าจะได้กล้องสามร้อยหกสิบองศานะครับระบบอ่าเบรกอัตโนมัตินะครับตรวจจับความเร็วถนนนะแล้วก็ Cruise Control แบบรักษาระยะห่างนะครับไฟตัดหมอก แอล อี ดี นะครับเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าด้วยนะครับอันนี้ส่วนของด้านหน้านะครับ ด้านข้างนะครับตัวนี้นะครับไปทำการเปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะล้อแม็กต้องบอกว่าปกติเนี่ยจะเป็นล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับคันนี้นะครับเป็น ล้อแม็กขอบยี่สิบนะครับเปลี่ยนใหม่นะ ตัวยางเนี่ยจะเป็นยาง บี เอฟ นะครับยาง all terrain นะครับซีรีส์ยางที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ นะครับล้อแม็กเนี่ยจะเป็นสีดำนะครับก้านตัว Y แบบนี้เลยนะที่ลูกค้าเห็นอยู่นะครับอ่าแล้วก็ offset เนี่ยจะเป็นลบห้านะครับแบบนี้เลยนะครับ ก็จะพอดีในส่วนของอ่าชุดแต่งของ Raptor เรานะครับ มาดูส่วนของด้านข้างกันนะบ้างนะครับด้านข้างเนี่ยตัวรถนะครับ อ่าอย่างที่บอกนะครับคันนี้จะได้ในส่วนของกล้องสามร้อยหกสิบแล้วนะครับไฟเลี้ยวที่กระจกนะครับมีระบบเตือนรถมาในจุดบอดนะครับมาให้นะครับรักษารถอยู่ในเลนก็มีให้นะครับกุญแจเป็นกุญแจ keyless นะครับอ่า แล้วก็จะมีใส่เพิ่มเติมคือเบ้ากันรอยนะครับแล้วก็ติดในส่วนของอ่ากันสาดสี่ชิ้นครับพร้อมกับฟิล์มนะครับ อ่าดูด้านข้างกันก่อนนะครับแบบนี้เลยนะคันนี้นะครับมีการตกแต่งเพิ่มเติมด้วยนะก็จะเป็นในส่วนของ Carry Boy นะครับอ่า ตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่น เอส อาร์ ห้า นะครับ ก็ตัวกระจกเนี่ยความพิเศษของเขานะครับจะเป็นกระจกสี ดำมาแบบนี้เลยนะไม่ได้ติดฟิล์มเพิ่มนะครับกระจกแบบนี้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับด้านบนก็จะมี ตัว ราวหลังราวหลังคาของ Carry Boy นะครับแบบนี้นะ แล้วก็คันนี้นะครับต้องบอกว่าตัวแพ็กเกจเนี่ยลูกค้าได้นะลูกค้าจะได้ในส่วนของ ดิสเบรกหลังด้วยนะ พร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับแล้วก็เป็นออโต้โฮเบรกด้วยนะครับ ติดสติ๊กเกอร์คำว่า Raptor นะครับ แบบนี้ให้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของที่เหยียบด้านข้างนะครับ ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับ แล้วก็ใส่ในส่วนของครอบไฟท้ายนะครับ ด้านท้ายเองนะครับตัว Caddy Boy นะครับ ก็ เวลาเปิดก็ จะมีไฟนะครับ มีไฟให้นะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์นะครับ สวิตช์เวลาเราปิด ตัวฝา ท้ายเนี่ยไฟก็จะดับนะครับ ด้านท้ายนะครับ ก็จะมีกล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ตัวของ Ranger นะครับมาติดอะคริลิกเพิ่มเติมนะครับ อ่าแล้วก็ตัวพิเศษอีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้กันชนท้ายจะเป็นกันชนท้ายเดิมนะ แต่ใส่ในส่วนของ ตัวของ ตัวลากนะครับ สไตล์ของ Raptor นะครับ แบบเดียวกับ Raptor นะ ทรงเดียวกันนะ ก็จะมีหูลากซ้ายขวานะครับ แล้วก็นี้จะเพิ่มในส่วนของที่ลากเรือมาให้ด้วยนะ นี่ ตัวนี้นะครับ ตัว เหล็กเนี่ยหนาแปดมิลนะครับ งานเป็นงานของ ซี ทู นะครับ นี่แบบนี้เลยนะ ก็เรียกว่าหล่อๆเทพๆนี้เลยนะครับ อ่ะ แล้วก็ด้านในนะครับเดี๋ยวให้ดูด้านในนิดนึงนะครับ เผื่อลูกค้ายังไม่เคยได้ดูในส่วนของรุ่นสปอร์ตแบบแพ็กเกจนะ ก็ตัวเบาะนะครับจะเป็นเบาะหนังนะครับ ไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับเปิด ไฟสูงอัจฉริยะนะครับ ถ้ามืดก็เขาจะติดเองนะตรงนี้เราปรับสูงต่ำได้นะครับ อันนี้ใส่ที่วางแก้วเพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ แบบนี้นะ แล้วก็ cruise control ที่ไม่บอกไปนะครับ cruise control ก็จะเป็นแบบรักษาระยะห่างนะครับ มีรักษารถอยู่ในเลนนะครับ แล้วก็หน้าจอนะครับกราฟิกแปดนิ้วนะครับ จอกลางเนี่ยจะมีขนาด สิบสอง นิ้วนะครับ ตรงนี้ก็ถ้าแพ็กเกจนะ จะเพิ่มจอใหญ่ขึ้นมานะ ขนาดนี้นะ แล้วก็แอร์จะเป็นแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวานะครับ ปรับ ออโต้ด้วยนะครับ เกียร์หก speed นะครับ เล่นแบบ manual ได้นะครับ เบรกมือไฟฟ้านะ โหมดการขับขี่ สี่ โหมดนะครับ แล้วก็ตัวกล้องมองหลังก็จะเป็น กระจกตัดแสงออโต้พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ด้วย ระบบการป้องกันเนี่ย ก็จะมีทั้ง Airbag เอ บี เอส นะครับ ระบบป้องกันการพลิกคว่ำนะครับอย่างที่ไปบอกนะครับ ระบบเตือนการชนด้านหน้า ตัวเตือนขณะ ถอยออกจากช่องจอดนะครับ ก็จะมีให้ครบเลยนะถ้าลูกค้าที่สนใจเนี่ยสามารถที่จะโทรหาบอยได้นะครับ เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม สอง สาม สอง ห้า หนึ่ง แปด นะครับ หรือว่า แอด ไอ ดี ไลน์บอยตามเบอร์โทรได้เลย วันนี้บอยฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้บอยด้วยนะ วันนี้บอยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ